นี่ครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับช่อง winsmile นะครับ วันนี้พี่กิตก็จะมีเกมใหม่มาเล่นนะครับ เป็นเกม miniworldroyale นะครับ มันก็จะเหมือนเกม Free Fire นั่นเอง Free Fire เด็กนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ตอนนี้เราเล่นเดียวนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นลีลาก่อนนะครับ เหมือน Free Fire ให้ซ้อมกันก่อนครับ เอาชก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  กระโดดติ้งเนี่ย กระโดด ย่อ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 สายย่อสายย่อสายย่อ ก้มต่ำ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 อ่าโอเค มาแล้วครับเครื่องบินมาแล้ว อันนี้ดูดีๆนะครับ เวลา กระโดดนะครับ มันจะลงแบบ จะลงตรงนี้นะครับ เมนหลักนะครับ จะถึงหรือเปล่า เนี่ยมันมันโดดไม่ค่อยถึงนะครับ มุมมอง เหมือนจะถึงแต่ไม่ถึง โอ้โหอยู่ตกอยู่บนยอดหญ้าเลย ยอดต้นกล้วย วิ่งสิครับ ไปต่อยเด็กก่อน เพื่อนๆนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่โขกหัวโอ้ชนะ ชนะเฉย ไป ตอนนี้เราก็กำจัดไปแล้วหนึ่งนะครับ เอาได้ปืนมาแล้ว โอเค ปืนมันค่อนข้างน้อยนะครับแบบ ยิงหมดไวมาก เอ็ม เก้าสิบ ตัวไหนดีครับตัวนี้นะ ตัวนี้ดีไหม เก้าสิบ สามสิบ ลองใช้ตัวนี้ดู โอเค อันนี้อะไรครับ โอ้ของเยอะเหมือนกันนะครับ มันเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ เหมือน Free Fire นะครับ ชอบ เอ เค ครับ เอา เอ เค ดีกว่า ยิงยิงครับ นะฮะตายแล้วหนึ่งครับ สองแล้วนะครับ ตอนนี้พี่กิตก็เก็บไปสองดูดูด้านนู้นครับ เก็บไปอีกหนึ่งครับ เก็บไปแล้วสามครับ มีไหมสองสองไกล มันแอบอยู่ตรงนั้น เอากระสุนหมด
A few moments later.
หมดเลยจังเลย มาสี่ผมมายิง อ้าวตายแล้วครับ เปลี่ยนปืน ไปต่อไปต่อไปต่อ โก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  เดินไปยิง หลบก่อนครับ เรียบร้อย พันยาพันยา กินโค้กก่อนครับกินโค้กก่อน กินโค้กนี่เราก็จะได้ เลือดเพิ่มขึ้นนะครับ ไปต่อไปต่อ ตอนนี้เหลือสามสิบหกคนนะครับ โอ้โหมีสองคนครับซ้ายขวา กระสุนหมดใจเย็นใจเย็นโอ้นี่อยู่ใกล้ๆ เรียบร้อยเก็บไปเท่าไหร่แล้ว จะไม่ได้แล้วครับ ไม่นับแล้วครับ โอ้กระสุนหมดนะครับกระสุนหมดเร็วมากตอนนี้พี่กิตกระสุนหมดแล้วครับ ต้องวิ่งไปหากระสุนกันครับ กระสุนค่อนข้างน้อยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้มีกระสุนไหม ไม่มีนะครับ ต้องใช้ซอยอย่างประหยัดแล้วนะครับกระสุน ขอนั่งเก็บก่อน
Oh no!
โอ้โหไม่มีกระสุนเลยนะครับท่านผู้ชม ได้แล้วตัวนี้ ทิ้ง พี เก้าสิบ เดี๋ยวเราต้องทิ้งไปครับ โยนทิ้งไปเลยไม่มีกระสุน กระสุนมีแค่สิบเก้านัดนะครับ กระสุนมีน้อยมากเลยครับท่านผู้ชม เอาหมอกมาอีกแล้วครับเจอหมอก เฮ้ยโดนยิงนี่หว่า อยู่ด้านไหนครับโอ้เนี่ย วิ่งครับยังไม่ค่อยเก่งนะครับท่านผู้ชม วิ่งหนีหมอกก่อนครับหมอกมา ทันไหมเนี่ยโอ้ยวิ่งทางไหนเนี่ย โอ้ตายแล้วหมอกมา โอ้รอดตายอย่างหวุดหวิด เจอระเบิดอีกนะครับท่านผู้ชม โอ้เราจะวิ่งไปหาระเบิดไม่ได้ ตายแล้ว ตายแล้ว ทั้งหมอกทั้งระเบิด โอ้โห ผิดบ้าเอ้ย เอาหลงทิศหลงทางครับตอนนี้ มันต้องทิศไหนนี่ครับ เอาต้องทิศนี้ครับ เฮ้ยผิดทิศนะครับ ดู มันจอมันเล็กนะครับ ไอ้ตรงเรดาร์นะครับ มันเลยงงๆครับ โอ้มีมังกรไฟครับ มังกรไฟมันพ่น อ่า ตอนนี้เรามารอตายมาแล้วครับ เอาซื้อหมด ตายห่า โอ้ย อะไรก็ไม่มี วิ่งนี้ดีกว่า ขอเอากระสุนปืนกันครับ ทิ้งแม่งหมด ทิ้งหมด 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 เก็บไหม เก็บตัวไหน เออ ได้แล้วครับ ได้แล้ว เอ็ม หกศูนย์ โอเค ตัวนี้ ไปต่อ อู้ เดี๋ยว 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 ขออัพยาก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือห้าคนนะครับ กิจจะชนะไหมเนาะ เป็น อี พี หนึ่งนะครับท่านผู้ชม อัพยาอัพยา ถ้าไม่อัพยาไม่ได้ กินโค้กก็ได้ ขอกินโค้กก่อนนะครับ โอ้ยไอติมนะ เออกินไอติม กินไอติม โอเค ยังไม่เต็มอีก เลือดยังไม่เต็มเลยครับ กินอะไรมันถึงจะเต็ม ผ้าพันแผลปฐมพยาบาลสี่ ใช้ เฮ้ย มือถือเป็นไร มือถือเป็นไร โอ้เต็มนะครับ ตอนนี้เลือดเราก็เต็มแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะรบอีกแล้ว แต่ยังไม่มีใครให้เรารบเลยครับ เหลือสองคน อ้าว เรามีสิทธิชนะนี่ครับท่านผู้ชม ว้าว เล่นครั้งแรกชนะได้ไงเนี่ย เฮ้ย โอ้
A few moments later.
ตายครับ ไม่ชนะครับ โดนดักครับ โอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิปแรกเราก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ มัวแต่อัพยา มัวแต่อะไรอยู่นะครับ นี่ยังไม่เก่งนะครับ ยังไม่เก่ง ไม่เหมือน Free Fire นะ Free Fire ก็ไม่เก่งหรอกครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กิตด้วยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ